สองสามบีบแก้ม
แก้มไม่ใช่แก้มก้น
แก้มแก้มบนหน้าไม่ได้แก้มก้น
แหม
That boy, that boy.
บีบแก้มก้นแต่กูแรงไปแต่พอน้องนำอ้าวดูน่ารักขึ้นมา งงจัง
โอเคพร้อมนะ สามสองหนึ่งเริ่มเลยค่ะโอ้ยวินบีบแก้มไปหน่อยหนึ่งสองสามโอ้ย วินเหมือนแค้นอะไรไบร์ทนะคะ
ถูกต้องนะครับและนี่คือความน่ารักของทั้งสี่คู่จ้า
เออ
น่ารักไปจริงเลยนะดาด้าครับวันนี้เนี่ยสนุกสนานมากๆเลย
ใช่แล้ว
ไปรู้ดีกว่าอ่ะสรุปใครคู่จริงใครคู่จิ้นกันจ้าเนี่ยเออ
นั่นน่ะสิ เอ อ
คู่จริงน่าจะเป็นทางนู้นแน่เลยครับ
เออ
แต่ที่จริงพี่เนี่ยลุ้นให้คู่นี้เป็นคู่จริงบ้างนะคะ
วินวิววินวิว
ยังไง
เป็นไปได้ไหมคะ
เออ
ไปที่คำถามถัดไปดีกว่าครับ
บอกว่า
แซวครับแซวเล่น
เออน่ารักดี
น่าร
หลายๆคันก็ลุ้นไงอยากให้คู่นู้นเป็นคู่จริงบ้างอะไรประมาณนี้
ก ถูกต้อง
นี่ฉันอะไรรู้ไหมเวลาฉันยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้คู่จิ้นหรือคู่จริงแต่ว่าฉันมีความรู้สึกว่าฉันเหมือนป้าข้างบ้านที่สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านอะ
ทำไม อย่าว่าแต่เธอเลยฉันก็รู้สึกเหมือนแอบดู
ฮะ
อยากบอกเธอให้ได้ยินเหลือเกินแต่ไม่รู้เธอได้ยินหรือเปล่า อยากบอกเธอให้รู้เหลือเกินว่าเธอคือลมหายใจของฉัน โอบกอดหัวใจของฉันเอาไว้แน่นๆแค่เพียงฉันคิดว่าเธอจะจาก ไป ใจมันวิวทุกที เอ่ยคำสัญญา บอกมาว่าไม่มีวัน ที่จะทำให้ฉันต้องหวั่น ไหว แค่ นี้ก็ เป็นสุข ก็ฉันนี่นานเข้าไว้ เพราะฉันแสนมีความหมายฉันมากมายอย่างนี้ ความรักที่ฉันให้เธอไม่เคยให้มาเท่าใครเสียงกระซิบจากหัวใจฉันเธอคงได้ยินว่ารักเธอมากกว่าสิ่งใด